กันก็เริ่มก่อน
สวัสดีครับ วันนี้กันมาถ่าย MV เพลงแรกของกันนะครับ วันนี้กันตื่นมาตั้งแต่ตี 2นะครับผม
โอ้โห
แล้วก็
มาถ่ายที่ไหนครับ
มาถ่ายที่ จำไม่ได้
อ้าว <laughs> สวนพฤกษาศาสตร์ระยอง
อ๋อสวนพฤกษาศาสตร์ระยองนะครับผม
เพราะว่าป่าที่สวยมาก
ใช่ครับ เรามาถ่ายในป่าแล้วผมเดินเข้าไปประมาณ
ถือนิ่งๆกล้องเบี่ยงเดี๋ยวคนดูเวียนหัว
โอเค ประมาณ
<laughs> อ้าวใครมาใครมาครับ
อันนี้หลานกันเองนะครับผมชื่อว่าลันลัน
สวัสดีครับ อุ้ย ลัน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 
เกิดอาการกลัว
bye bye กล้องหน่อยแล้ว ลันลัน bye bye กล้องหน่อยนะครับ
bye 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 กล้องหน่อย โอเค
อ่ะ
เราก็มาพูดกันต่อนะครับก็วันนี้กันตื่นมากันรู้สึกแบบเหนื่อยมากเลยแต่พี่เอมาก็รู้สึกแบบว่าเหมือนมา
ครับ
support กันให้กำลังใจกันขอบคุณมากนะครับที่
เฮ้ย ครับยินดีมากครับ
พี่เอมาหากันนะครับ แล้วก็ อย่าลืมติดตามผลงานเพลงกันนะครับมันจะลง
ชื่อเพลงว่าอะไร
ทุกช่องทาง
อ้าว
ชื่อว่าอะไรวะ
<laughs> ชื่อเพลงว่าอะไรดีครับถ้างั้น
ใช่ครับ ชื่อเพลงว่าอะไรดี
อ๋อชื่อเพลงนี้
ไม่รู้
แม่
อ๋อใช่ ชื่อเพลงว่าอ่อนแอสักครั้งนะครับผม
นี่มาถ่าย MV จริงไหมเนี่ย
จริงแต่ว่าตอนนี้มึนไปหมดแล้วเพราะว่าถ่ายตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมก็ต้อง
แต่ว่ามีได้ตื่นตี
เข้าใจ
2จริงแต่ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ตี 2นะเดี๋ยวคิดว่าผมแบบว่าพาน้องกันมาทรมานที่ระยอง <laughs> ตื่นแล้วก็นอนก็คือตื่นแค่ขึ้นรถ
ตื่นแล้วก็มานอนในรถแล้วก็ขับรถมาแล้วมันไกลมาก
ขึ้นรถตู้มา แล้วขากลับจะให้กลับเร็วๆไม่กลับด้วยนะจะกลับรถตู้เพราะว่าอะไรทำไมอยากกลับรถตู้
ใช่ จะได้ดูแบบว่า เราเริ่มเป็นศิลปินแล้วเราจะทำ
อันแน่อยากใช้ชีวิตอยู่บนรถตู้
ตัวแบบ ใช่
<laughs> นี่เราอยู่ที่ริมหาด
ซึ่งฝนตกเยอะมากเลยนะครับผมตอนนี้แต่ว่า
ฝนตกสลับกับแดดออก
สลับกับแดดออกนะครับ
งั้นก็เดี๋ยวเพลงใกล้ปล่อยแล้ว
อย่าลืมติดตามผลงานของกันนะครับ
ฝาก
กันจะลงที่
ก็ไม่ได้ดูนี่เดี๋ยวตอนนี้ถือยืดออกมาอย่างนี้หน่อยนึงฮะคนเขาจะได้เห็นหน้าแล้วมองกล้องอยู่นี่อ่ะถือนิ่งๆอ่ะคุยกันพูดว่า
โอเค
เพลงอ่อนแอสักครั้งของกัน
เพลงอ่อนแอสักครั้งของกันนะครับ
ซิงเกิล บอกคนมาว่า
เป็นเพลงซิงเกิลแรก
แต่ว่า ซิงเกิลแรกในชีวิตของกันครับชื่อเพลงว่าอ่อนแอสักครั้ง
เป็นซิงเกิลแรกใน
ฝากทุกคนได้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตของกันเลยนะครับ
พูดไป
เป็นซิงเกิลแรกของกันเลยนะครับ เพลงอ่อนแอสักครั้งนะครับผมกันแล้วก็ทีมงานแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ
อืม อืม
ตั้งใจ ทำเพลงนี้อย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะเราได้ลงกันไปในทะเลนะครับแล้วก็ไปเล่นกีตาร์ในทะเลเลยก็ว่าได้นะครับ เปียกโชกเต็มตัวเลยนะครับผม
ครับผม
ก็ ขอบคุณพี่เอมากนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็
ครับผม
ขอฝากไว้แค่นี้แหละครับ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว
ครับ เวียนหัวไหมครับคนดูเพราะว่าน้องกัณฑ์เบี่ยงมือถือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย